ต้องขับรถไปพักอะยากนะม่อนง้อครับ
ยาก
ยาก
ม่อนเงาะครับไม่ไกลกัน ใกล้กันติดกัน อ้าวถึงแล้วครับเนี่ย
ครับ
ไร่ชาลุง ลุงแกมาเก็บชาหรือเปล่าเนี่ย ไร่ชาลุงเดช มีรถจอดไหมอ๋อ เนี่ยครับทางขึ้นแต่เราจะจอดด้านล่าง
ใช่
เดินเล่นๆไปโอ้รถจอด
โอ้รถเยอะแฮะ
ทางขึ้นนะครับไร่ชาลุงเดช นะครับ ทางขึ้นค่อนข้างชันครับ จอดรถไว้ด้านล่างจะชัวร์กว่า ด้านบนมันจะเสี่ยงนิดหนึ่งเวลารถสวนนะมันต้องลุ้นครับเนี่ยทางขึ้น เนี่ยเขาจะจอดรถไว้ด้านล่างกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็เหนื่อยอยู่นะ ดูวิวกันครับ แต่วันนี้มีแดดนะครับ ก็แดดอ่อนๆเนี่ยครับ นู่นด้านบนนะครับ จะมีนักท่องเที่ยว ก็เยอะอยู่นะครับ นั่งชมวิว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะครับ ไร่ชาเหมือนเขาเก็บไปแล้วนะครับบางแดด เนี่ยครับ อันนี้เป็นทางขึ้นนะครับด้านบนเนี่ย เดินมาก็ชันอยู่ ด้านบน ของไร่ชาเนี่ยครับ นู่นที่พัก3หลัง1 2 3เมื่อก่อนไม่กี่ร้อยครับอันนี้ เขาทำใหม่
เข้าไปในห้องน้ำทำไม แม่ไม่ไปเล่นน้ำในชักโครกเลย
ขอจานเปล่ามาใบนึง เราจะแกแบ่งเข้ากันหรอกว่า
นี่ไง
ครับขอบคุณครับผม ชาเย็น
มากครับ มีหน้าตาดีกว่านี้
ไม่ได้ตาม
ไม่อันนี้หวานน้อยอ่ะ
อันนี้ชาเย็น
ชาเย็นครับ
ชาเย็นธรรมดานี่หวานน้อยมันก็เลยแบบว่าก็เลยได้แบบนั้นแหละอันถ้าหวานปกติจะเป็นสวยงาม
หน้าตาแล้วทำไม เราไปแอคชั่น
กลางไม่ใช่หรอ
อะไรเขาเดินมาให้ครับ อะไร
ใช่ใช่เดี๋ยวเขาเอาชาเอาจาน
ทางลงครับเนี่ยเดินลง กลับแล้ว ขอบคุณครับสำหรับการ รับชมขอบคุณครับ